อี พี สองมาแล้ว ช่วงนั้นเราก็เห่อแมวมากถ่ายทุกมุมเลย เอาไปถ่ายนอกบ้านก็ด้วย แต่ภาพที่ออกมาก็จะเหมือนแบบรถบรรทุกลอยฟ้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วชีก็วีนละเพราะมันร้อนอยู่ เราก็อยากจะมีโมเมนต์ถ่ายแมวตอนหาว แต่ภาพมันก็ออกมาเป็นแบบเนี้ย ตอนนี้คือตอนที่ชีย่องเข้าห้องเราตอนแรก มองตะกร้าปุ๊บสลบเลยปั๊บ แล้วตอนนั้นเราก็เหมือนอ่านหนังสือสอบหนักมาก แล้วเขาก็เหมือนเริ่มมาสนใจเราตอนนั้นแหละ แล้วเขาก็ขี้เล่นด้วย แค่เอาแบบปากกา highlighter มาแกว่งตรงโต๊ะอะก็สนใจแล้วสนใจมาก สนใจกว่าที่ตกแมวอีก ก็เออดีใจไงแมวชอบเล่นด้วย แล้วก็แบ่งเวลาให้เอาไปเลยสองชั่วโมง ก่อนนอน แล้วความฝันของฉันก็คือซื้อแมวมาแล้วจะถ่ายเหมือนแบบพศเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยลงใน ไอ จี แล้วก็โด่งดัง แต่คือก็พยายามอยู่ ก็เห็นเนี่ยภาพเนี่ย โอ้สวยจังเลย ก็เลยลองถ่ายออกมา แล้วเดี๋ยวจะแปะให้ดูทีหลังว่ามันไม่ได้อ่ะ อันนี้ก็ตลก อันนี้ก็แบบกระโดดไม่ขึ้น เนี่ยภาพไม่ค่อยชัดเลย แล้วหน้าน้องก็แบบเหวอมาก อันนี้ก็สลบเลย เหวอจนสลบ นี่ก็คือวิ่งมา ช่วงนั้นสนิทกันมาก แบบว่านอนยังต้องนอนบนฝ่าเท้าอ่ะ อันนั้นก็คือดูแจฮยอนด้วยกัน นอนสลบเล่นถุงใหม่พลาสติก นี่ตอนส่องรถบัส ไม่ให้เล่นไม้ตกแมว ก็เลยพุ่งเข้ามาเลย นี่